มาแล้วมาแล้วบ่อพักมาแล้ว เมื่อคืนฝนตกหนักไปหน่อย มื้อนี้เลยเละเทะเลยนี่ โอ้ย เปื้อนตัวพี่น้องเอ้ย เห็นงานยามฝนนี่นะ เบิ่งนี่น้ำ เต็มบ่ออายะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับป๋าหนวดป๋าหนวด ป๋าหนวดสายเติมเอ้ยไม่ใช่ สายยก <laughs> ระวัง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  ไปถอยเพื่อนเด้ สิยกบ่อมาแล้วบัดนี้ ยกบ่อมาลง เป๊บเป๊บเป๊บ ยกบ่อมาลงก่อน โอ้ อันดับแรกเอาถอมาก่อน เอาทอมาแล้วไปเอาบอก่อน มาแล้วมาแล้วบ่อพักมาแล้วบาทที่นี่ ค่อยๆค่อยๆ โอ้ยหนักเด้ไหน ไม่หนัก สี่ห้าตันนู่นเลย เฮ้ยสามสามประมาณสามตันนู่นละ บ่อพักหนาเตอะเลย บวกน้ำอีกห้าร้อยโล น้ำที่ค้างในบ่อพัก รวมเป็นสามตัน จากสองตันห้า ดีนะรถเกมันใหม่ยกไหว แต่เป็นของเราแล้วก็โอ้โหเลยแหละตายยังเครียด แรง แรงบ่ถึง ขนาดแรง ไอ้แยกนี่ยังแรงดันไม่พอเลย <laughs> ดีนะเจ้าซานี่ยังใหม่ เจอโควัสุของเรานี่เก่าแล้วไม่ไหว ไม่มีเรี่ยวมีแรงเลย ยก ขึ้นยกลง ก็ยังยกไหว แต่ของเฮานี่สิบ่ไหวแน่นอน อ่าวันนี้พนักงานหลายแต่เพิ่นนี่ หนึ่งสองสาม สี่โอ้ย สี่คนห้าคนได้ สามบ่อเด้อมื้อนี้เด้อสองบ่อเด้อ ขันสั่นเจ้าอยู่บ่ได้เด้หัวหน้า ขาดทุนเด้ ใส่เพิ่มเข้าไปอีก ตอนนี้ห้าตันเลยเขาเนี่ย ยกไว้บ่เจ้า ลองออกออกเลยเลยปั๊มเพิ่นฮะ อ่าต้องใส่คนงานหลายคนเด้ผัก ระวังมาน้ำหัวหน้า นี่คือวิธีการใส่ ใส่ท่อใส่บ่อ โอ้มาน้ำมาน้ำมาน้ำ มาน้ำ เก็บมาน้ำไว้เก็บมาน้ำไว้ เออ มันไม่ง่ายเลยดิ ค่อยๆค่อยๆ มันบ่ง่ายเลยดิ มันบ่ง่ายเลยดิที่จะเข้าอ่ะ เอา เอา โอ้ย เรียบร้อย บอกแล้วละมาน้ำ ต้องโดนแน่นอน หักเลยเลย หักหรือหลุด หักเว้ย คราวนี้ก็แย่เลยเลยเจาะ เจาะเข้าไป มันเอื้อมยาวอะไรเด้มันสิกระดกเนาะมันหนักเว้ย เอามา มา ต้องค่อยๆเอื้อม เนาะ เห็นไหม มันกระดก ต้องค่อยๆมา